สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่แตกต่างกัน challenge MINI GAME อีกแล้วนะคะซึ่ง
รอนอนรอได้ปะ
<laughs> ตอนนี้เพื่อนรอๆแล้วนะฮะเป็นเกมสุดท้ายของรอบเรารอบนี้แล้วนะคะผม ตอนนี้นะครับโหทั้งคนทั้งคู่ที่เก่งมากเลย
หลอดหลอดออกคาเฟ่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> ไปขโมยมานะครับไปขโมยมานะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมซึ่งก็เป็นเกมหลักของเราอนาคตนะครับ เป็นเกม
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ดิ
<laughs> ใช่เป็นเกม yes or no นั่นเองนะครับผม
หลอดออกคาเฟ่
เดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วก็ทั้งคู่
เป็นการประยุกต์วัสดุได้ดีมากเลยนะ
ใช่แล้วต้องต้องประหยัดตรงนี้ประหยัดเดี๋ยวผมจะมีคำถามถามนะครับ แล้วก็ตอบว่า yes หรือ no แค่นั้นเองง่ายๆ ภายใน สิบ วินาทีนะฮะ ซึ่งคำถามในรอบนี้หมวดของเราเป็นหมวดของเพศศึกษานะฮะ sex education นั่นเองนะครับช่วงนี้เขารณ
โอ้ยไอ้พวกนี้ถนัดเลย
<laughs> ช่วงนี้เขารณรงค์กันอยู่นะฮะ มาสิบข้อข้อแรกนะครับ ตอบแค่ yes กับ no นะ ข้อหนึ่งถามว่า ตามกฎหมายครับ คนไทยเนี่ยสามารถตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศ ด้วยตัวเองครับ ได้ตอนอายุ ยี่สิบ ปี yes หรือ no ครับ อ่ะ
Yes yes
ทั้งคู่ตอบว่า yes นะคะ และคำตอบถ้าถูกคนละหนึ่งคะแนนนะคำตอบครับคำตอบถูกต้องเออได้แล้วได้แล้วนะคะ
yeah
ตอนนี้นะครับพี่แม็กกับพี่กบไม่ใช่สิ พี่แม็กกับพี่เมฆคนละหนึ่งเนาะ
อ่ะมั่วแล้ว
มั่ว พี่กรณ์มั่วแล้วเห็น
<laughs> อันนี้ปากตอนนี้ปากกาปากกาไปหมดแล้วนะคะสักครู่นะคะปากกาเจ๊งแล้วนะฮะ
นี้หน้าใครครับ
ง่วงนอนแล้ว
เริ่มนอนแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับ ถามว่าจากผลสำรวจครับของ Big One Dating ครับ ระบุว่าขนาดอวัยวะเพศชาย เก้า นิ้วครับ เป็นขนาดที่ฝ่ายหญิงพึงพอใจมากที่สุด yes หรือ no ครับ เฮ้ย ตอบไม่เหมือนกันเว้ย yes กับ no นะ ตอบมาแล้วนะคำตอบคือ คือ เอาอะไรกันแน่เนี่ย
อ่าโนก็ได้ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยน
<laughs> งงเดี๋ยวงงตอบคือ no ครับถูกครับ เออ
<laughs> ลองเปลี่ยน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ
ไม่มันเมื่อกี้
มาถามผู้หญิงสิมาถามอะไรมานั่นสำนักข่าวอะไรล่ะ
เมื่อเมื่อกี้มันในนี่ไง
เอ้ยไอ้ไอ้นี่เก้านิ้วอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้มันถูกไปแล้วไงข้อนี้มันก็ต้อง
<laughs> ตอนนี้พี่ไม่สอง
คุณพี่เหรอ
ผิดไง
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่เก้านิ้วครับ ผู้หญิงพึงพอใจขนาด แปด นิ้วมากที่สุดนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เก้านิ้วคืออันดับสองสี่สิบสอง
ไปถามใคร นี่นี่ไปถามใครกันมาเนี่ย
อืม
มันเป็นผลสำรวจของฝั่งอเมริกาเขานะฮะ
อ๋อ
อันนี้ซึ่งขนาดเขาก็จะเป็น
เดี๋ยวนะ ไอ้แปดนิ้วนี่คือมาตรฐานเขาแล้วนะ
อ่าอ่า
ก็ใหญ่แล้วนะ
อ่า <laughs> มาข้อที่สามต่อนะ คำถามข้อที่สามครับ ข้อนี้ผู้หญิงก็ตอบได้ ในการกินยาคุมฉุกเฉินครับ จะต้องกินจำนวนสองเม็ดครับ โดยเม็ดที่สองเนี่ยจะต้องกินห่างจากเม็ดแรกในเวลาไม่เกินแปดชั่วโมง yes or no ครับ
เย่
อ่ะ พี่แม็ก เอาไงดี yes ทั้งคู่เหรอ คำตอบนะคำตอบ <laughs> เนี่ยเปลี่ยนตลอดแล้วก็
อะไรนะขอขอขอหน่อยขอคำถามหน่อยขอคำถาม
คำถามถามใหม่นะ ในการกินยาคุมฉุกเฉินจะต้องกินจำนวนสองเม็ด
บอกว่า
โดยเม็ดที่สองจะต้องกินห่างจากเม็ดแรกในเวลาไม่เกินแปดชั่วโมง yes หรือ no ตอบว่า yes ทั้งคู่ใช่ไหมคำตอบนะคำตอบ no ครับไม่ใช่ no no ต้อง
ประมาณสี่
ไม่ต้องไม่เกินสิบสองชั่วโมง
สองเออ
อ่าหรือตอนนี้เขามีแบบใหม่คือกินพร้อมกันสองเม็ดเลยก็ได้นะครับนะครับแพทย์เขาบอกไว้นะตอนนี้นะครับยังเป็นสองต่อหนึ่งอยู่นะพี่เมฆนำอยู่
เคยกินไหมคะคุณปริญญา
ไม่เคยนะคะไม่เคยไม่เคยเดี๋ยวจะลองกินดูต่อไปนะครับข้อที่สี่ครับอ่ามาพูดเรื่องของผู้ชายบ้าง อสุจิครับจะมีอายุเมื่ออยู่ในช่องคลอดได้นานมากที่สุดสามวันครับ yes or no ครับ
เย่
เฮ้ยตอบไม่เหมือนกันครับมี no กับ yes คำตอบคือ no ครับ no ถูกนะแม็กตามครับแม็กตามแล้ว
เจ็ดวัน
อืม
อยู่ได้เจ็ดวัน
ใช่ห้าถึงเจ็ดวันนะครับห้าถึงเจ็ดวัน
เออ
ทำไมฉันไม่เล่นวันเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
อาจจะไปหลบอยู่ตรงไหนก็ได้นะเขาถึง
เออ
ไม่มาเนี่ย
อยู่ห้าถึงเจ็ดวันเลยนะ
มันอาจจะไปไปไปหลบอยู่
ไม่หลบหรอกหลบอาจจะหลบอยู่ในนิ้วมือ
ถูก
เอ๋จริงๆ
อะไร
ต่อไป
เลย
วะนิ้วมือใคร นิ้วของเธอเหรอ
ต่อไป
โหทั้งวัน
ต่อไปข้อห้าแล้วนะข้อห้านะ อาการครับไข้ทับฤดูครับในเพศหญิงเนี่ยมีชื่อเรียกทางแพทย์ว่าโรคมดลูกหดตัวกระทันหัน yes or no ครับ เอาดีเอาไงเอาไงดี สิบวินะสิบวิตอนนี้ตอบตอบแล้วนะโอเคทั้งคู่ตอบมาแล้วนะ ไม่เหมือนกันคำตอบคือ no ครับถูกต้องพี่แม็กได้อีกแล้วหนึ่งคะแนนนะครับ
โอ้
ไม่ดูเหมือน ไม่ใช
เขาเรียกว่าโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบเรื้อรังนะฮะไม่ใช่โรคมดลูกตัวนะต่อไปข้อที่หกนะข้อที่หกตอนนี้สามต่อสองพี่แม็กนำ
่
หลังมีเซ็กส์ครับร่างกายของเราจะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาช่วยเรื่องความคลายเครียดสารนั้นคืออะดรีนาลีน yes or no ครับ อันนี้ตอบไม่เหมือนกันอีกแล้ว no กับ yes นะคำตอบคือ no ครับพี่แม็กได้อีกแล้ว
อะไรมันออกหลังหลัง
ทำไมทำไมโนบ่อยจังวะ
หลังหลังหลังออกมันมาตอนไหนตอนในนี่นี่เอาแบบออกกำลังกายเสร็จไง
อ่าอ่าเอนโดฟินไม่ใช่อะดรีนาลีนนะมันคนละตัว
เออ
เอนโดฟินสารแห่งความสุขเหอะ
กันนะ อ่ามา
เอนโดลีนคึก
ดีดทั้งวัน
อาจจะมามาอาจจะมาคู่กันก็ได้ไง
สี่ต่อสองครับแม็กนำอยู่เหลือสี่ข้อข้อที่เจ็ดครับ
แม็กทำทอง
ข้อที่เจ็ดพรบป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครับถูกประกาศใช้เมื่อปีสองห้าห้าเก้า yes or no ครับ อ่าแล้วพี่แม็ก
อะไรวะ ปีไหนนะ
สองห้าห้าเก้าครับพรบป้องกันการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ใส่ครั้งแรกปีสองห้าห้าเก้า no ตอบไม่เหมือนกันเลยนะใช่ไหม
ไม่ ไม่รู้ไม่ไม่เคยได้ยินไง
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคำตอบครับตอบว่า yes ครับถูกต้องพี่เมฆได้อีกหนึ่งครับผมตอนนี้ตามมา
คุณไปรู้มาจากไหนครับ
อะไรนะ
คุณไปรู้มาจากไหน
กูเดาเอา
กฎหมายเพิ่งออกมาปีสองห้าห้าเก้าเองนะครับผมนะครับเพื่อความเท่าเทียมทางเพศนั่นเอง
กูเดาเอา เดี๋ยวต้องเรียกไอ้นี่มาไอ้ถาปกรณ์
ไปมอง
ต่อต่อไปข้อแปดครับจะหมดแล้วนะ เบอร์สายด่วนครับที่ใช้ปรึกษาเรื่องเอสและท้องไม่พร้อมคือเบอร์หนึ่งหกหกสาม yes or no ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่รู้
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปทำอะไรอ่ะตอบครับตอบ no yes อีกแล้วนะคำตอบคือ yes ได้แล้วเฮ้ยตีตื้นสี่สี่เท่ากันแล้วตอนนี้ตอนนี้สี่สี่เท่ากันแล้วนะเดี๋ยวสองข้อ
ตีลึกตีลึกได้ไหม
<laughs> ข้อที่
สี่สี่ชอบเลขสี่
เท่ากันเลยสี่สี่เท่ากันเลยมาข้อ
ของวันนั้นอะ
สี่สี่มาอีกแล้ว
ข้อเก้าข้อเก้าถุงยางอนามัยครับมีอายุการใช้งานประมาณเจ็ดปี yes or no ครับ
อันนี้ไม่รู้ต้องถามคนใช้
เฮ้ยเขาตอบ no หมดเลยอ่ะถูกต้องถูกต้องเท่าไหร่เท่าไหร่
ปีหนึ่งมั้ง
หกเดือน
ห้า ห้าปีครับผมห้าปีเลยนะถุงยางอยู่ในห้าปีครับมาข้อสุดท้ายตอนนี้ตอนนี้คะแนนเสมอกันห้าห้าแล้วนะข้อสุดท้ายถามว่า ไนซีเรียโกโนเรียเป็นชื่อแบคทีเรียครับที่ก่อให้เกิดโรคหนองในเทียมใช่หรือไม่ครับ ถ้าตอบเหมือนกันก็คะแนนเสมอแน่นอนนะ
ไม่ใช่
แต่ว่า no เหรอถูกต้องเออเฮ้ย challenge นี้เสมอกันนะอ่าโอเค
ใช่
ใช่ไม่ใช่
นะครับ no ครับ
มีอีกป่ะ มีอีกป่ะ
เป็นหนองในแท้นะครับเชื้อตัวนี้หนองในเทียมจะเป็นชื่อ
อันนี้ต้องต้องถามเพื่อนเราชื่อโต๊ด
คาไมเดียทาโคมาทิส
ชื่อโต๊ดใช่ไหม
น้องใน
ตอนนี้ไม่มีคำถามคำถามหมดแล้วนะครับก็คือเสมอกันนะคะ challenge นี้ดีใจสักครู่ด้วยนะคะนะคะ
โต๊ดจะพัง
อ่ะยกโต๊ะกลับบ้าน
ด้วยกันว่าแล้วก็ขอจบ challenge เท่านี้หวังว่าคนดูจะได้ความรู้จากเรามากขึ้นแล้วกันแล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆนะ bye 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 ค่ะทุกคน bye bye ค่ะ
ใส่ถุงยาง
อย่าลืมซื้อหลอดจากเซเว่นนะ
หลอดด็อก